กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง 12 ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้คุณผู้ชมสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS นะคะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากัน อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบแล้วก็ส่งมาที่ 422-1606 นะคะแต่ว่าก่อนที่จะให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาทวนกันหน่อยดีกว่านะว่าวันนี้ภาพรวม
ครับ
12 ราศีนะคะกลางสัปดาห์มีอะไรที่ต้องระมัดระวังกันบ้างชาวราศีมังกรค่ะวันนี้เรื่องงานเหนื่อยหน่อยนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามดูเหมือนว่าจะติดขัดแล้วก็มีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคทั้งคนทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจเองก็ตามนะคะส่วนเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้มีโอกาสเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมายนิติกรรมสัญญาการลงลายมือชื่อต่างๆระบุนะแล้วก็ต้องอ่านเอกสารให้ดีด้วยนะคะเน้นโทนสีน้ำตาลหลีกเลี่ยงสีเหลืองค่ะ ชาวราศีกุมนะคะวันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองแม้ว่าจะติดขัดนะแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างได้นะคะส่วนในเรื่องของหัวใจวันนี้อย่าได้คาดหวังเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดความผิดพลาดหรือว่าผิดหวังได้เน้นโทนสีบลอนด์ทองหลีกเลี่ยงสีชมพูค่ะ ชาวราศีมีนนะคะวันนี้เรื่องของงานต้องรู้จักการเป็นผู้ให้ซะบ้างนะอย่าไปไล่ใครจนหมดหนทางสู้นะคะส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้ก็มีโอกาสได้รับเงินที่ติดเงื่อนไขคืนฉะนั้นรอคอยมานานวันนี้มีโอกาสดีๆได้รับเน้นโทนสีกรมท่าหลีกเลี่ยงสีบลอนด์เงินค่ะ ชาวราศีเมษนะคะวันนี้ในเรื่องของการงานนะคะดูเหมือนว่าคนทำธุรกิจจะมีงานเข้ามาต่อเนื่องไม่ขาดนะคะวันนี้อาจจะต้องมีการจัดสรรปันส่วนนะแบบว่าก็มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้ด้วยค่ะส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองระวังเรื่องของในเรื่องของการลงทุนนะหรือว่าอย่าทำอะไรที่ตามใจตัวเองมากจนเกินไประวังจะเกิดความผิดพลาดได้เน้นโทนสีเหลืองเข้มหลีกเลี่ยงสีชมพูค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้เหนื่อยกายหน่อยค่ะเพราะว่าต้องมีการลงแรงนะหรือว่ามีเกณฑ์งานที่เป็นภาระหน้าที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวแต่ว่าแนวโน้มก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองอันนี้กลับกันต้องไปแบกรับภาระแทนบุคคลอื่นเน้นโทนสีเขียวหลีกเลี่ยงสีเลือดหมูค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะวันนี้เรื่องของการงานระวังจะมีปัญหาด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะส่วนในเรื่องของหัวใจวันนี้ก็มีโอกาสดีๆได้รับความสนใจจากเพศตรงข้ามฉะนั้นใครโสดอยู่วันนี้ก็มีลุ้นค่ะเน้นโทนสีฟ้าหลีกเลี่ยงสีขาวค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้มีโอกาสถูกตำหนิถูกว่ากล่าวได้ฉะนั้นต้องพยายามอย่าให้เกิดความผิดพลาดนะคะส่วนในเรื่องของหัวใจอย่าหาเรื่องนะคนที่มีคู่หรือว่าคนโสดเองก็ตามเน้นโทนสีเขียวหลีกเลี่ยงสีครีมค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะวันนี้ในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้อย่าออกหน้าให้กับบุคคลอื่นหรือว่าในเรื่องของการทำธุรกรรมถ้าจะต้องทำก็ต้องทำผ่านบุคคลอื่นนะคะเน้นโทนสีเขียวหลีกเลี่ยงสีส้มค่ะ ชาวราศีกันนะคะวันนี้ในเรื่องของการงานจะทำอะไรก็ตามอย่าลืมนึกถึงเป้าหมายที่เคยตั้งเอาไว้ส่วนในเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองวันนี้โดยเฉพาะคนทำธุรกิจอย่าลัดขั้นตอนเดินตามขั้นตอนหรือว่าตามเป้าหมายดีที่สุดเน้นโทนสีน้ำเงินหลีกเลี่ยงสีบลอนด์ทองค่ะ ชาวราศีตุลนะคะวันนี้ในเรื่องของการงานอย่ากอดทุกอย่างอย่ารับทุกอย่างไว้กับตัวเองนะคะแบ่งเบาภาระให้กับคนรอบข้างหรือว่าลูกน้องบริวารบ้างไม่อย่างนั้นอาจจะไม่ทันเวลาได้นะคะส่วนในเรื่องของหัวใจ คนที่มีคู่วันนี้ตามอารมณ์คนรักให้ดีขึ้นขึ้นลงลงเน้นโทนสีฟ้าหลีกเลี่ยงสีชมพูค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะวันนี้ในเรื่องของการงานนะคะรวมไปถึงหลักทรัพย์เงินทองวันนี้ก็สามารถรับผิดชอบทั้งงานแล้วก็หลักทรัพย์เงินทองของตัวเองได้แต่ว่าหัวใจคนที่เพิ่งจะผิดหวังมานะคะวันนี้อาจจะต้องกล้าเปิดใจมองคนใหม่ๆหรือว่ามองหาความรักใหม่ๆดูบ้างอย่าปิดกั้นตัวเองนะคะเน้นโทนสีเทาหลีกเลี่ยงสีเลือดหมูสุดท้ายชาวราศีธนูนะคะวันนี้เรื่องงานมีโอกาสสะดุดมีโอกาสหยุดหรือว่าต้องล้มเลิกงานบางอย่างเตรียมใจเอาไว้ด้วยนะคะเน้นโทนสีน้ำเงินหลีกเลี่ยงสีเหลืองนั่นเองค่ะนี่คือภาพรวมของ 12 ราศีกับกลางสัปดาห์แบบนี้ใครฟังไม่ทันเข้าไปทวนซ้ำกันได้นะคะเข้าไปกดถูกใจเข้าไปคลิกไลค์กันที่ Facebook Fanpage Miracle Channel TV ค่ะ
จ้ะ
ส่วนตอนนี้ใครจะส่งข้อมูลเข้ามานะคะอย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบรวมไปถึงใครอยากพูดคุยกันโทรเข้ามาลงทะเบียนกันได้นะคะที่เบอร์โทรศัพท์2หมายเลขด้านหน้านี้เลย 024960493 และก็ 024960494 นะคะตอนนี้มากันที่ SMS ต่อเลยค่ะ คุณพัสสินีนะคะ7 มีนาคม 2523 เวลาเกิดทุ่ม 16 นาทีวันศุกร์ ถามการงานนะคะบอกว่าที่ทำน่ะจะไปได้ดีหรือเปล่าการเงินแล้วก็โชคลาภด้วย
ผมคงจะดูหลังวันเกิดนะ ก็ต้องบอกว่าความรู้สึกไม่สบายใจ นะครับหรือว่าสิ่งที่พบเจอเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะช่วงปีที่กำลังจะหมดไปเนี่ยกาลีสัมพันธ์เรือนงานอยู่และงานก็เป็นอุตสาหะแต่หลังวันเกิดเนี่ยจะมีหลักฐานความมั่นคงขึ้นและไม่แน่นะถ้าไม่ได้รับในเรื่องของตำแหน่งแห่งหนก็อาจจะเป็นในเรื่องของการยอมรับฉะนั้นอดทนผ่านพ้นวันเกิดไปแล้วจะดีขึ้นครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณถนอมศรีนะคะ 25 พฤษภาคม 2523 เวลาเกิด 5 ทุ่ม 18 นาทีวันศุกร์ ดวงชะตาโดยรวมค่ะ
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับที่การระบุข้อมูลที่ครบถ้วนมีประโยชน์จริงๆคุณถนอมศรีฮะ 25 พฤษภาคม 23 นั้นปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์รบกวนตรวจสอบอีกหนึ่งครั้งนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณพานุพงศ์นะคะ เกิดวันที่ 12 กันยายน 2527 เวลาเกิด 10 โมงตรงเป็นพุธกลางวัน
จ้ะ
ถามเรื่องการงานและความรัก
เป็นพุธกลางวันถูกต้องปัตตานีเป็นสีก็ต้องทายดีสินะครับถ้ายังโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจนะถึงจะยังมีปัญหาเรื่องความรักยังไงก็แล้วแต่ก็จะมีเรื่องของหัวใจเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ในทางกลับกันถ้ามีคู่ระวังมีคนเข้าหาเรานะก็วางตัวให้เหมาะสมส่วนในเรื่องของงานทายดีเช่นเดียวกันนะปีนี้ลุ้น career path สำหรับคนที่เป็นลูกจ้างมนุษย์เงินเดือน ทำธุรกิจก็จะมีคนชักชวน ให้โอกาสในการดำเนินการในสิ่งหรือว่าโครงการใหม่ๆจ้ะ
เบอร์โทรศัพท์ 90 ค่ะ
ดีสร้างสรรค์สำเร็จ
SMS ต่อมาค่ะ เจ้าของ SMS นะคะ เกิดวันที่ 25 สิงหาคม 2515 เวลาเกิดนะคะ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ลัคนาราศีอะไรนะ จังหวัดลพบุรี
9 ถึง 10 นาฬิกา ลองดูว่าคาบเกี่ยวหรือเปล่านะฮะลพบุรี ก็ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันนะครับกันก็คงจะเตือนนั่นแหละนะเพราะช่วงนี้บาปประเคราะห์ก็ ทับลักอยู่ราหูทับก็บอกให้ระวังในเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงการถูกให้ร้ายนะครับคนเล่นงานลับหลัง หรือแม้กระทั่งในแง่ของปัญหาสุขภาพส่วนหนึ่งและช่วงนี้ราหู สถิตอยู่ในเรือนพุธก็เป็นคู่ศัตรู นะทำอะไรก็อาจจะติดขัดไม่ได้ดังใจและที่สำคัญบาปประเคราะห์ก็สถิตอยู่ในเรือนคู่ด้วย ระมัดระวังความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดนะในแง่ของสุขภาพก็อย่างที่เตือนไปแล้วนะราหูเนี่ยก็อาจจะมีอาการลักษณะแปลกๆนะหาสาเหตุได้ไม่ชัดเจนถ้ามีความผิดปกติอย่าชะล่าใจให้รีบไปตรวจเช็คส่วนในแง่ของการเสี่ยงโชคนั้นไม่เด่นฝากระวังเรื่องการอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงอาจจะหมายถึงเรื่องการถูกฟ้องร้องด้วยก็ได้นะฮะ
SMS ต่อมาค่ะ จากคุณเล็กนะคะ เกิดวันที่ 7 กันยายน 2501 เวลาเกิด 10 นาฬิกา 20 นาที
จ้ะ
ไม่ได้บอกวันนะบอกว่าจะได้ย้ายแผนกงานหรือเปล่า หรือว่าจะ Early Retire ดี
7 กันยายน 01 ปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์นะครับ เกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไม่ชัดนะครับ ฉะนั้นโอกาส แต่จะเป็นลักษณะอย่างนี้คือถ้าถามว่าถ้าอยู่ในจุดเดิมตำแหน่งเดิมก็ได้นะ แต่กับประเด็นคำถามที่ว่าจะ early ดีหรือเปล่าเนี่ยผมฝากถามกลับอย่างนี้แล้วกัน 1 จากช่วงวัยตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่ปีก็จะเกษียณแล้วนะหลายคนอาจจะพูดลักษณะที่ว่าเอ้ยอีกไม่กี่ปีก็อยู่จนจบ แต่ถ้าเกิดคุณเล็กไม่ได้เดือดร้อน นะหนึ่งถ้าไม่ได้เดือดร้อนในแง่ของเศรษฐกิจปากท้อง การออกไปหาอะไรทำที่เป็นตัวของตัวเองได้ ผมว่ายิ่งไวก็ยิ่งดี ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือคุณมีงานหรือโครงการอะไรรองรับอยู่หรือไม่ อันนี้มันสุดแท้แต่เรานะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ แต่ด้วยองค์รวมปีนี้ถ้าถามถึงในแง่ของงานเนี่ยการริเริ่มสิ่งใหม่จะได้รับความช่วยเหลือครับ
เลขทะเบียนรถ 455
55 นี่ก็มีหลักฐานความมั่นคงนะเลข 4 เชี่ยวชาญทางโลกพุทธดี
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาคุณดุสิตนะคะ เกิดวันที่ 4 กรกฎาคม 2513 เวลาเกิด 6-7 โมงเช้าวันเสาร์การงานการเงินสุขภาพ
งานของคุณเนี่ยจะเด่นเมื่อเลยผ่านครึ่งปีหลังเลยผ่านวันเกิดไปพูดง่ายๆ มีเกณฑ์ริเริ่มสิ่งใหม่ มีเกณฑ์เจริญงอกงามในสิ่งที่ทำด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของสภาพคล่อง การเงินมีเกณฑ์ทำธุรกรรมใหญ่ นะถ้าจะกู้หนี้ยืมสินนะทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะสมหวังแต่บริหารค่าใช้จ่ายให้ดีนะสภาพคล่องมีโอกาสที่จะเกิดติดขัดนะฮะสุขภาพก็ฝากระวังช่องท้องเน้นการทำงานของพวกทางเดินอาหารตับ นะรวมไปถึงอีกกลุ่มหนึ่งฮะพวกอาการทางสมองไมเกรนช่องปากทางเดินหายใจ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมานะคะ คุณชยากรค่ะ เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2521 เวลาเกิดตี 2:28 นาทีฟ้าสว่างเป็นวันจันทร์ ย้ายบ้านนะ อยู่ต่างถิ่นฐานดีไหม แล้วก็ค้าขายอะไรดี
ของคุณเนี่ยคุณชัยกรมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัยบ่อยครั้งไหม หรือถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัยบ่อยครั้งบ้านที่อยู่ส่วนใหญ่ก็มักจะมีอะไรชำรุดทรุดโทรมต้องให้ปรับแก้กันอยู่ตลอดแต่ด้วยพื้นชะตานั้น มีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตต่างถิ่นฐานระยะไกลๆในดวงเป็นแบบนั้นแล้วถ้าถามว่าดีไหมก็ต้องตอบว่าดีแต่ถ้าถามว่าค้าขายอะไรดีต้องดูก่อนนะครับ พุธในดวงสวยจับเสือมือเปล่าก็ลักษณะ การเป็นคนกลางในหน้า นะหรือถ้าไม่อยากลงทุนฟิลด้านการขายได้ทั้งหมด <coughs> พวกลักษณะพวกงานขายตรงขายประกัน หรือว่าถ้าจะเป็นลงทุนก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกสื่อสิ่งพิมพ์ตำรับตำราอุปกรณ์สื่อสาร
SMS ต่อมาค่ะ คุณเอมนะคะ 24 มกราคม 2523 นะเวลาเกิด 11:25 น.วันพฤหัสบดี อยู่มุกดาหารจะย้ายไปสงขลาถามว่าจะดีหรือเปล่า แล้วก็ถามเรื่องของโชคทางการเงิน
สงขลา มุกดาหารภาคอะไรมั่ว อีสานนะ
น่าจะอีสานค่ะ
เสียงดังๆรู้เหมือนกันคืออย่างนี้
แต่สงขลาภาคใต้
ถ้าถามว่าในระยะยาวเนี่ยนะในระยะยาว สงขลาก็ไม่ได้ขี้เหร่ อยู่แล้วก็จะเป็นลักษณะถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็จะมีคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือแต่เป็นไปได้ไหมนะครับที่อย่าเพิ่งโยกย้ายในช่วงปีนี้ ถ้าจะไปอยู่ใต้นะ ถ้าจะไปอยู่ใต้อยากให้ชะลอไปก่อน นะให้เลยผ่านช่วงต้นปีหน้าไปแล้วได้แล้วก็ดีด้วยนะครับ
SMS ต่อมาค่ะ คุณวิไลนะคะ เกิดวันที่ 3 เมษายน 2516 เวลาเกิด 11 นาฬิกาตรง วันอังคาร ถามครอบครัวแล้วก็เรื่องของโชคลาภ
ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่าง 42 นะก็ ผมดูหลังวันเกิดเลยละกันในแง่ของความรักความสัมพันธ์กับคนรักนะหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของสมาชิกที่อยู่ในครัวเรือนเนี่ย ช่วงนี้อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับพยายามประคับประคองให้เลยผ่านวันเกิดไปแล้วเนี่ยสถานการณ์จะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นแต่ในทางกลับกันเสี่ยงโชคนั้นไม่เด็ดจ้ะ
ส่วนเลขบ้าน 122
พระจันทร์สองดวงสว่างไสวแต่ดาวทุกดวงมีสองด้านเสมอฉะนั้นอย่าโลเลต้องกล้าตัดสินใจ
ทะเบียนรถ 173
อันนี้เป็นคู่แตกหักนะฝากระวังในเรื่องการทะเลาะวิวาทอุบัติเหตุใช้น้ำพระพุทธมนต์แตะที่เลข 7เป็นคู่ศัตรูมีปัญหาสุขภาพพวกทางเดินหายใจคำพูดการเจรจาทำอะไรจะติดขัดใช้คู่มิตร152463ได้หมด
ส่วนเบอร์โทรศัพท์ 84 เอาละค่ะมาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องมวยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางจันจ้าดูให้ลูกชาย
ดูให้ลูกชายเนาะ งั้นวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดลูกชายจ้ะ
จ้าวันที่2 มีนา 20:08 วันพฤหัสพ.ศ. 2543จ้ะ
2543 2 ทุ่มวันพฤหัสบดี
จ้า
ปฏิทินตรงกับวันพฤหัส
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
อยากถามอะไรให้ลูกชายคะ
ถามเรื่องการเรียนและสุขภาพจ้ะ
การเรียนและสุขภาพ
ปีนี้ผมของเขาเนี่ยหลักๆนะผมจะเป็นห่วงปัญหาสุขภาพพวกโรคผิวหนังนะทางเดินหายใจ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของการขับถ่าย นะการทำงานของพวกลำไส้เนี่ยแล้วก็ปีจรเนี่ยยังฝากระวังปัญหาพวกสายตาอาการปวดขมับ
ค่ะ
นะลองดูว่า
อืมจ้ะเพราะว่าเขาเป็นประจำอยู่จ้ะ
คือปีนี้ เคยได้ยินใช่ไหมที่อะไร 7.2 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยคนเราส่วนใหญ่เนี่ยเพ่งหน้าจอปีนี้ผมเป็นห่วงเรื่องสายตาของเขาจริงๆนะ
ค่ะ
อาการวืบหน้ามืดปวดขมับนะปีนี้ระวัง ตอนนี้ย่าง 15อ่ะยังทันที่จะบอกว่าควรจะเรียนอะไรนะ
ค่ะ
ของน้องเขา สาขาที่เด่นเดี๋ยวต้องขวนขวายหน่อยนะ ก็ถ้าเขาชอบพวกงานช่าง
ค่ะ
นะ
อืม
พวกลักษณะงานช่างเนี่ยได้หรือว่าถ้าจะต่อยอดถึงปริญญาก็พวกวิศวะทุกสาขาพวกนี้ดี นะครับ
อืม
ทันตแพทย์แพทย์ผ่าตัดใช้ได้ หรือว่าถ้าเป็นสายศิลป์ก็ถ้าเรียนรัฐศาสตร์สอบปลัดเรียนนิติสอบอัยการ
ค่ะ
อันนี้ขวนขวายหน่อยนะดีแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งฮะจะเป็นพวกการทำงานด้านต่างประเทศจ้ะ
อ๋อจ้า
ปีนี้ให้น้องเขาไปนี่ พาเขาไปวัดนะให้เขาทำบุญน้ำมันตะเกียงบ่อยๆ
อ๋อทำบุญน้ำมันตะเกียงจ้า
จ้ะ จ้ะ
จ้า
หมดหรือยัง
ถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
จ้าขอบคุณค่ะค่ะ
อ๋อจ้าเอาล่ะนะขอบคุณ
ถามให้ ลูกชายคนเล็กอีกหนึ่งคนจ้า
<laughs> อาจ้ะ
การเรียนและสุขภาพเหมือนกัน
เอาวันเดือนปีเกิดเลยเวลาเกิดเลยค่ะ
จ้า27 กรกฎาคม 04:37วันศุกร์จ้ะ
พ.ศ.
2544
2544ใช่ไหมคะ
จ้า
กี่โมงนะฮะขออีกที
04:37จ้าฟ้าสว่างเป็นวันศุกร์
17 กรกฎาคม 44ใช่ไหม
27จ้ะ
27 กรกฎาคม
ผมว่าแล้วผมต้องคีย์ผิดเพราะว่า17มันวันจันทร์27โอเคฮะน้องยังเป็นคนวันพฤหัสในทางโหราศาสตร์อยู่
อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกันนะในแง่ของสุขภาพก็จะเตือนเหมือนกันเลยอะ
อ๋อเหมือนกันใช่ไหมคะ
พวกทางเดินหายใจภูมิแพ้ ลำไส้การขับถ่ายพวกนี้ นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ฝากระวังปัญหาสุขภาพสายตาด้วยนะ
อืม จ้ะ เพราะว่าส่วนมากจะมีปัญหาทั้งคู่อะค่ะ
แปลกนะคู่นี้เป็นอะไรเหมือนกัน
<laughs>
คนเล็กในเรื่องของสาขาอาชีพถ้าเขาชอบภาษาเชียร์นะเรื่องภาษาถ้าชอบตัวเลขให้เรียนบัญชีหรือแม้กระทั่งถ้าสนใจพวกแวดวงสื่อสารมวลชนเนี่ยพวกนิเทศพวกนี้อักษรศาสตร์
จ้ะ
บัญชีพวกนี้เด่น
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
จ้ะเอาล่ะเนาะขอบคุณนะคะ
อ่ะโอเคนะโชคดีนะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์จะน้องให้สุขภาพแข็งแรงนะค
จ้าสวัสดี
เช่น
ะ
ค่ะ
เดียวกันจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มากันที่ SMS ต่อเลยนะคะคุณเขมยดา4 ธันวาคม 2514นะคะเวลาเกิด 2 ทุ่ม 25 นาทีวันเสาร์ถามว่ามีคู่แท้หรือเปล่าจะเจอเมื่อไหร่
ปฏิทินตรงกับวันเสาร์ถูกต้อง เอาอย่างนี้นะอาจจะเป็นขบวนสุดท้ายก็ได้นะครับย่าง45ที่กำลังจะมาถึง นะย่าง45คือตอนนี้อาจจะมีคนเข้ามานะปีจรเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนเมษาไปแล้ว นะครับแล้วก็อาจจะตกร่องปล่องชิ้น ในช่วงย่าง 45 ที่กำลังจะมาถึง แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องเรียนตรงๆถูกหลอกลวงบ่อยไหมหรือว่ามักมีเหตุที่ทำให้เราเสียกำลังใจเสียใจอยู่ตลอดอ่ะ จะเป็นลักษณะงานแต่ของคุณถ้าคุณได้คู่ที่มีเชื้อสายต่างประเทศหรือถ้ามันจะเป็นต่างประเทศก็จะเป็นลักษณะมึงมาพาโวยโป้งป้างหน่อยเป็นคนจริงลักษณะเป็นนักเลงอย่างเงี้ยนะก็จะช่วยทำให้มันสมรูปมากขึ้นเอาเป็นว่าจังหวะสุดท้ายในช่วงปี2ปีนี้มีโอกาสลงตัวครับ
SMS ต่อมาค่ะ SMS ต่อมาเจ้าของ SMS เกิดวันที่ 14 สิงหาคมนะคะ 2516 เวลาเกิด 5 ทุ่มครึ่งวันอังคาร ถามเรื่องของหลักทรัพย์เงินทองแล้วก็โชคลาภค่ะ
เสี่ยงโชคแย่กับปีที่แล้วอีกพูดกันให้ชัดๆนะครับส่วนในเรื่องของสภาพคล่อง ปีนี้พยายามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยละกันนะในแง่ของกรณีของการติดขัด นะครับหรือถ้าคุณอยากจะซื้อของใหญ่ในเรื่องของยวดยานพาหนะ
SMS ต่อมาค่ะ คุณตุ้มนะคะ 14 กันยายน 2522 นะคะ เวลาเกิด 7-8 โมงเช้าวันศุกร์ ถามการเงินส่วนการงานเนี่ยว่าถ้าเลี้ยงกุ้งจะดีไหมหรือว่าค้าขายดี
ไม่ต้องทำถึงต้นน้ำคือหมายถึงต้นทางไม่ต้องแต่ถ้าคุณทำเกี่ยวข้องกับของกินนะโอเค นะระยะยาวดีช้าหน่อยแต่มั่นคง นะอันนี้จะเด่นกว่า แต่ถ้าถามว่าอะไรเด่นที่สุดฝากไว้พิจารณาเมื่อกี้ผมตอบในสิ่งที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณถามแต่อันนี้ที่เด่นสุด ไกลตัวจากความเป็นลูกผู้หญิงหน่อยนะพวกเครื่องจักรกลสารเคมียานยนต์ ธุรกิจเรื่องของกีฬาอาวุธของมีคมอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่ของคุณถ้าทำร้านทำผมได้นะไม่ว่าจะเป็น barber หรือว่าซาลอน
เบอร์โทรศัพท์ 28 กับ 59
59ใช้เป็นหลักนะ28เป็นคู่หนี้สินไม่เอา
SMS ต่อมาค่ะ คุณปนดนะคะ 20ถามทะเบียนรถ 2960
มันจะกระเป๋ารั่วมันจะทำให้เก็บเงินไม่ได้นะจ่ายมากกว่ารับ อันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชรและแตะที่เลข0
SMS ต่อมาค่ะ คุณเลค่ะ 20 กันยายน 2530 นะคะ เวลาเกิดตี 2:20 นาที ระบุว่าเป็นวันอาทิตย์ถามความรักแล้วก็เนื้อคู่
ปฏิทินตรงกับวันอาทิตย์ คู่เกณฑ์ความรักส่วนใหญ่อยู่กับใครต้องตามใจเขาเนาะนะครับแล้วก็มักที่จะต้องโอนอ่อนกับคู่อยู่เสมอ หรือใช้คำให้มันดูดีก็คือคู่มีอิทธิพล เหนือกว่าเราของคุณเนี่ยเกณฑ์ในเรื่องของความรักถ้าจะอยู่กันอย่างยืดยาวลงตัวอย่างจริงจังจะต้องได้คบหากับคนที่มีตำหนิ นะจะต้องเป็นลักษณะแบบนั้น
SMS ต่อมาค่ะ คุณอมรนะคะอมรพูนผล10 ธันวาคม 2513 เวลาเกิด 1 ทุ่มวันพฤหัสบดีโชคลาภค่ะ
ท่านเรื่องของการเสี่ยงโชคผมก็ขยันตอบใครขยันถามมาในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็เป็นอีกหนึ่งท่านหนึ่งนะครับที่ปีนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคนั้นไม่เด่นเลยจ้ะ
SMS ต่อมาค่ะ เจ้าของ SMS เกิดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2525 นะคะ เวลาเกิด 6 โมงตรงวันอังคาร ลัคนาราศีไม่ได้บอกจังหวัดนะ ถามการเงินกับครอบครัวค่ะ
กรุณาระบุจังหวัดมาด้วยนะครับถ้าจังหวัดที่ห่างไกลกันลัคนาก็มีโอกาสสถิตอยู่ในราศีที่ไม่เหมือนกันด้วยนะในเรื่องของการเงินกับครอบครัวเป็นอย่างไร ปีนี้อาจจะมีปัญหาวุ่นวายภายในบ้านถ้าคุณไม่ได้ทะเลาะกับคู่ สมาชิกที่อยู่ในบ้านก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะกันเองหรือทะเลาะกับคุณ ปีนี้พยายามตักบาตรถวายเพลพระ นะเป็นสังฆทานสด นะครับส่วนในเรื่องของสภาพคล่อง ย่าง35ปรับตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสจะได้ทำธุรกรรมทางการเงินด้วยนะจ๊ะ
เอาล่ะนะเดี๋ยวช่วงหน้าสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง SMS ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตาการเริ่มไปถึงเราจะฟังเรื่องราวของฤกษ์งามยามดีวันมงคลกันด้วยนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ